น้องกินเต็ม เป็นยังไงเก็บหญ้า เมื่อยบ่เมื่อยหรือยัง
ภาษาตัดเล็บค่ะ
ตัดเล็บก็เก็บได้คือกันแล้วเว้ยหญ้า ไป สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาพบกับช่อง
พุทธเกษตรHomdin Channel
อ่าปาตันกับน้องกิเต็ม สิพามาเบิง
ลุงบัตรตัดหญ้าไปให้น้องควายน้องวัว
จ้ะแล้วก่อนสิไปเบิงเนาะฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกวันเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้า อ่ะไปไปดูกันเลยนู้นลุงบาตาหยาใกล้ๆเนาะ
นี่ไมโล ไมโล
จ้ะ จ้ะ อันนู้นกะพี่ป้อเขาเพิ่นกำลังเก็บหญ้าอยู่จ้ะ
อันนี้คือไมโล
อันนี้น้องกินเต็มอัพเป้าอันนี้กระสอบมาซอยพี่ป้อเก็บหญ้าเร็ว
หา
ไปไปไปจะได้เสร็จเร็วๆเนาะ
ไปหามยา
เอามา เอามาเร็ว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  อ่ะอ่ะ
ปัดไปด้วย
โอ้สิกวาดมันบ่อ่ะกวาดก็ไปกวาดไปกวาดทางนู้นเลยไปไปไป เร็วเร็วเร็วจะได้เสร็จเร็วๆเขา ไป เขาก็มีแต่หญ้าเนาะค่ะเนาะฝนบ่ตก เราก็ต้องตัดออกก่อนแต่งก่อน เอาหญ้าออกก่อนได้สิได้หว่านปุ๋ยเนาะค่ะเนาะมันมีแต่แต่หญ้า ต้นเขากันหญ้าเหยียบเบิด
อันนี้ข้าวหายก่อนนะ
ใช่แล้ว
อ้าว
บรรยากาศตอนเย็นก็เป็นอย่างนี้นะคะเนาะ ตัดหญ้าตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าก็เหมือนเราฝนสิตก ตอนค่ำมากะฟ้ากะ
โป่ง
รู้สึกว่าปลอดโปร่งจ้ะ
เห็นพระอาทิตย์เลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะไม่โลก็มาเบิงคือกัน
อืม
เบิงเฮาตัดหญ้า
อืม
เป็นกำลังใจแม่นบ่
อืม
น้องกินเต็ม แม่นบ่
แต่เรียนลิ้นตลอดเลย
ไม่โลเหนื่อยนะสิ เอาไปไปเก็บเก็บเก็บ
วิ่งไกล ไม่ขนาดเรามา
ไปไป
ขนาดเรามาก่อนไม่โดน ไม่โดนตามกลิ่นเรามาได้เลย
อืมไม่โลนเป็นหมาเนาะมันเลยมาตามกลิ่นเรามา เอาเร็วๆรีบรีบเข้า ไป
รอบสับหญ้ามัน
อืม ไปไปไป มา อ่ะลูกบัตรลงมือเองเลยบัดนี้ จะได้เสร็จเร็วๆมันค่ำแล้วเอาไปน้องกินเต็มจะเก็บหญ้าบ่นี่ เก็บบ่
ไม่
อุ้ยจะได้จะว่าบ่เก็บเอาช่วยกันแหม่สิแล้วเร็วๆเอาไป
นู่นดอกอะไรไปสิ
ไปไป นั่น เจ้าไม่โล
เฮ้ว
นางนางเป็นกำลังใจ
ดอกดอกอันนี้ป้าตอนดอก
เนาะเจ้าไม่โลนางเป็นกำลังใจ
ไหนอ่ะ
แลนมาเมื่อยแลบดินแลบแลบเลย
แม่
ไป
แม่
ไป
เหี่ยว
เนาะ ไปกำลังกวาดหญ้าแล้วค่ะ
อันนี้คือแบบ ก็คือ ต้นสโนเนี่ยเยอะมาก
อืม
อันนี้ อาจารย์
อย่าง
นี่ต้นสโนหรือเปล่า
อันนั้นกระต้นนี่ยังก็ ต้นนี้ยังลุงบาทต้นขี้อ้น ต้นขี้อ้น ดูมันเขามันขึ้นในนาเนาะค่ะเนาะ อ่าหญ้ามีแต่หญ้าต้นเขาก็บ่ค่อยมี
โน่น ยาที่เม
มีมีมีหญ้าสารพัดหญ้าเลย
ยาที่เมที่สุด
จ้ะ หญ้าสารพัดเลยขึ้นเต็มนาจะได้กินไหมข้าวนี่เนาะฝนกับบ่ตกเนาะนี่เนาะ
อ้าว แล้วต้นสโหนไปไหนเบิด
ต้นสะด
ไมโล ดูไมโลดูไมโล
อันนี้ก็ต้นไทรเอียน
ดูไมโลนอนสักแล้ว
ไหน
เงี้ยวเงี้ยว
โอ้ยไม่โลเล่นแล้วเว้ย ไม่โลเล่นแล้วเว้ย อ่ะไม่โลขี้เล่นนะเนาะ อืม ไปไป มากินเต็มไปเล่นกับไมโลเลยเนี่ย
ได้เลย
ไมโลมากระโดดกอดคอน่ะนะ
ได้จริงเหรอ
เออ ไป
ว่าให้โยนี่ ผมพาให้ไม่รู้ เงี้ยวเงี้ยว
<laughs> โอ้แกล้งไมโลเลยเนาะมี
แกล้งไม่โยจะเกี่ยว
มีแต่คนแกล้งไมโลเนาะ
มีคนแกล้งไม่โย
อ่ะ เอาไปน้องกินเต็มไม่เก็บซอยซอยได้บ่ ฮะ ซอยในจังหน่อยได้บ่ ได้บ่น้อนี่เนาะ ฮะ ฮะ ตัดเขารอฝน
เยอะไปไอ้เจ้า
เป็นความหวังบ่น้องกินเต็มว่าฝนจะตกเป็นความหวัง
นี่ไงเจออันนี้ต้นอะไร
ว่า วันสองวันนี้ฝนสิมาเนาะ
อันนี้ไป
ถ้าฝนบ่มาให้จะได้เสียกี่เขาน้องกินเต็ม
อืม ถ้าไฟดับไม่ได้
ฮะ
ถ้าไฟดับไม่ได้
โอ้ อ่ะเร็วเร็วให้นายไปเอากระสอบมาที่ไหนน้องคิดเต็ม
อ้าว
ไปกระสอบมาเร็วๆซอยพี่ปอเร็วๆเร็ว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 ๆเขา ไปไปไป บรรยากาศ ก็บ่ฮ้อนดอกค่ะ มันบ่มีแดดยามแลงมื้อนี้อากาศดีดีดี มาน้องกิ๊บเต็มกะ สิมาซอยเก็บหญ้าคือกันน้องกิ๊บเต็มกะเก่งเก่งเก่งเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ อ่ะเก็บหญ้ามาเลย อ่ะอืมโอ้โหเก่งมากเลยน้องกิ๊บเต็ม อ่ะ อ่ะเก่งแห้งเก่งแห้งอ่ะ หู สิไปให้ อ่ะน้องแต้แหววน้องงัวน้ำน้องแต้แหววน้ำแม่นบ่นี่
น้องวัว แล้วก็จะจ่อย
เจ้าใจน้ำแม่นบ่
อืม
อ่ะไปรีบเก็บเข้า จะได้บ่มืดมา ตัดน้ำลกน้ำท้อนน้ำ
ใหญ่เกิน
อ่ะ
ตาหนู ย่าคนลุงพลังเกิน
เออเก็บไปเยอะๆหือ่ะเก็บไปเก็บเยอะๆเลย
พอเลย ไอ้พอแล้วแหละ
จะได้มัด ไป เนาะ
ไอ้พอ
น้องกินเต็ม
อะ
เป็นยังไงเก็บหญ้า เมื่อยบ่เมื่อยหรือยัง
อุตส่าห์ตัดเล็บมา
ตัดเล็บก็เก็บได้คือกันแล้วเว้ยหญ้า ไป
ลากไม่ไหวแล้วแหละ
เอาไว้ตรงนี้ละเอาไว้ตรงนี้แล้วพี่ปอจัดการเอามาหาจบคลิปก่อนดีกว่ามา มา ก่อนจบคลิปฝากอีกอย่างเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยเพื่อนแชร์ผมเรียนเช่นเดียวเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้า อ่าบ๊ายบายสวัสดีครับผมจ้า